สำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลในส่วนของนกแก้วสายพันธุ์นี้ หรือนกแก้วริงเน็ตเลี้ยงได้ไหมต้องมีใบไหมผิดกฎหมายหรือเปล่าในการเลี้ยงเขาต้องทำใบไหมโดยปกติแล้วพวกนกแก้วริงเน็ตนี้อาจจะคล้ายคลึงกับพวกนกแก้วไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นแขกเต้าหรือนกแก้วโม่งนะครับดังนั้นถ้าใครกำลังหาข้อมูลอยู่ดูคลิปนี้นะครับสำหรับมือใหม่เลยที่กำลังอยากจะเลี้ยงสายพันธุ์นี้อยู่พอดีว่าเขาเลี้ยงได้ไหมผิดกฎหมายหรือเปล่าสำหรับใครที่ทักมาถามอย่างเช่นเราก็เคยเห็นข่าวที่เขาโดนยึดไปนึกว่าเป็นพวกนกแก้วโม่งนะครับแต่ทางนี้นกแก้วริงเน็ตเลี้ยงได้นะครับดูคลิปนี้เลยสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนกแก้วสายพันธุ์ริงเน็ตนะครับหรือนกแก้วริงเน็ตตามที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละเพียงแต่ในช่วงนี้เป็นในช่วงของฤดูกาลหลายๆคนอาจจะ ได้เห็นคุ้นหน้าคุ้นตาหรือผ่านในส่วนของ YouTube อะไรต่างๆหรือร้านสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็บางคนทักมาถามหรือเห็นข่าวอาจจะนานมาแล้วที่นกแก้วริงเน็ตถูกยึดไปนึกว่าเป็นนกแก้วผิดกฎหมายหรือต้องทำใบก่อนอื่นเลยผมต้องพูดในส่วนของสายพันธุ์พวกนี้สายพันธุ์พวกนี้อาจจะคล้ายคลึงกับพวกโม่งหรือแขกเต้านกแก้วไทยโดยนกแก้วของไทยทุกชนิดนกเล็กนกใหญ่นกแก้ว แขกเต้าโม่ง ติดพรบหมดทุกอย่างไม่สามารถเลี้ยงได้ตัวผมเองไม่แนะนำเลยนกตัวไหนที่ใช้ใบหรือในส่วนของการขอใบในการเลี้ยงตัวผมเองจะไม่แนะนำสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงก็ต้องทำอะไรให้เรียบร้อยไม่งั้นจะโดนยึดหรือโดนปรับติดคุกอีกด้วยนะครับทั้งจำทั้งปรับเลยนะสำหรับใครที่เลี้ยงนกแก้วที่ผิดกฎหมายผมไม่แนะนำอยู่แล้วตัวผมเองก็ยังไม่เคยเลี้ยงนกแก้วที่จะต้องทำใบเลยนะครับแต่ทางนี้ก็ต้อง มาดูกันว่าทำไมเขาถึงต้องทำใบเดี๋ยวเรามาดูลักษณะนกแก้วแขกเต้ากับนกแก้วโม่งที่จะเอามาให้ดูนะครับเป็นประมาณนี้ด้านซ้ายเป็นแขกเต้าด้านขวาเป็นนกแก้วโม่งจริงสีของเขาไม่ได้คล้ายคลึงอะไรกันมากมายนะครับเพียงแต่ ในส่วนของริงเน็ตตัวที่ผมถืออยู่อาจจะไม่เหมือนกับเพื่อนว่าเขาเป็นสีเทาหรือสีดำนะครับแต่ทั้งนี้ถ้าเป็นสีเขียวทุกคนดูนะกับนกแก้วโม่งเห็นไหมปกติแล้วนกแก้วโม่งเขาจะตัวใหญ่กว่าริงเน็ตประมาณ1เท่าตัวที่เอามาผสมกันที่แบบขนาดตัวนะไม่ว่าจะเป็นจงอยปากหัวสีขนอะไรเรื่องสีขนของนกแก้วโม่งจะไม่คล้ายคลึงตามที่ทุกคนเห็นนี้หัวไหล่ของโม่ง จะเป็นสีแดงอยู่แล้วแต่ของริงเน็ตจะไม่มีก็ให้ทุกคนดูว่าถ้าเป็นสีเขียวเป็นประมาณนี้ของริงเน็ตเห็นไหม ขนาดตัวมันไม่เหมือนกันเพียงแต่ตอนที่เขายึดไปเขาก็นึกว่าเป็นนกแก้วโม่งดังนั้นในการที่แบบ ทำเข้าใจผิดของแต่ละสายพันธุ์หรือสายพันธุ์โม่งกับนกแก้วริงเน็ตนี้ก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพียงแต่อาจจะเป็นตัวสีเขียวอาจจะเหมือนตอนเด็กๆเลยนะประมาณสัก3 เดือนมั้งข่าวนั้นตัวผมเองก็ จะยกขึ้นมาพูดคุยในส่วนของการเลี้ยงนกแก้วสายพันธุ์นี้สีเขียวที่เป็นสีพื้นฐานนะครับอาจจะคล้ายคลึงแต่ว่าถ้าเป็นแขกเต้าพบเจอในประเทศไทยไหมพบเจออยู่นะครับกับนกแก้วโม่งตาม สวนของ ต้นทานตะวันนะครับ ที่เราเห็นออกข่าวแต่ก็เขาก็มีความสวยงามของเขาเป็นนกที่ติดพรบดังนั้นเราก็อย่าดูเฉยๆแต่อยากจะแตะต้องหรือในส่วนของการเอามาเลี้ยงนะห้ามเลยนะครับ โดยพื้นฐานแล้วนกแก้วลิงเน็ตทำไมถึงเลี้ยงได้ทั้งที่เขาอยู่ในสายพันธุ์เดียวกันตระกูลเดียวกันหรือคนละสายพันธุ์นะ ปกติแล้วนกแก้วลิงเน็ตเขามีถิ่นกำเนิดอยู่ที่อินเดีย ไม่ใช่ที่ไทยแต่ถ้าเราพบเจอก็จะเป็นการนำเข้ามาเลี้ยงโดยการเพาะเลี้ยงของแต่ละ บุคคลเลยแต่ละฟาร์มที่เขาเอามา ดูในส่วนของลูกป้อนแล้วก็ให้มาเลี้ยงในส่วนของคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงสายพันธุ์นี้หรือในการ พัฒนาสีนั่นเองตัวผมเองอะ <coughs> ในการพัฒนาสีพวกนี้ยังสามารถผสมพันธุ์กับ นกแก้วโม่งได้ด้วยนะครับเพราะเขาอยู่ในตระกูลเดียวกันนกแก้ว <coughs> ที่จะผสมข้ามสายพันธุ์หรือตระกูลเดียวกันนี้บางตัวอาจจะไม่มีไข่มีไข่ออกมาแต่อาจจะไม่มีเชื้อได้ดังนั้นตัวผมเองยกขึ้นมาเขาเลี้ยงได้ไม่ผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นสีไหนของนกแก้วลิงเน็ตขอย้ำนะครับของนกแก้วลิงเน็ตไม่ใช่แขกเต้าไม่ใช่โม่งนะครับนกแก้วของไทยหรือ ที่จริงมันจะมีโม่งอินเดียโม่งไทยโม่งพม่าด้วยนะขนาดตัวจะต่างกันโม่งไทยจะขาเล็กหน่อยก็สังเกตดูก็ได้แต่ถ้าเป็นโม่งอินเดียตามที่ทุกคนเห็นหรืออาจจะสังเกตเห็นอยู่แล้วตัวผมเองก็จะยกขึ้นมาทุกคนอาจจะเห็นก็จะเป็นในส่วนของโม่งอินเดียเยอะพวกนั้นเลี้ยงไม่ได้ติดพรบนะครับโดนจับเลยนะโอเคการที่เลี้ยงผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายผมได้พูดไปแล้ว เราจะมาเจาะลึกกับสายพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้อย่างที่ผมบอกไปถิ่นกำเนิดเขาอยู่แถบอินเดียนะครับเขาก็สามารถ คนที่เลี้ยงของเขาอาจจะเป็นการพัฒนาสีขึ้นไปในส่วนของการพัฒนาสีจะเป็นดั่งที่ทุกคนเห็นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าสีอะไรแต่ผมขอเรียกเขาว่าเป็นสีผสมก็ได้นะครับเพราะตัวผมเองไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงนะครับบางตัวจะเป็นเขียวเหลืองบางตัวจะผสมมากมายหลากหลายสี <coughs> ตามที่ผมเห็นก็สามารถพบเจอได้นะครับตัวไหนที่เป็นตัวผสมสีอยู่แล้ว พวกนี้ ที่ผมบอกไปอ่ะสามารถจับคู่คะสีได้ด้วยแต่ทางนี้การค้าคู่สีตัวผมเองไม่รู้ว่าสีไหนเป็นยินได้นะว่าการจับเข้าคู่ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีดำอาจจะไม่มีลูกออกมามีไข่แต่ไม่มีเชื้อบางทีก็เป็นแบบนี้ได้ตัวผมเองไม่เคยเพาะเลี้ยงก็จะแนะนำเป็นได้เป็นประมาณนี้ใครที่สนใจพ่อแม่พันธุ์ ตามที่ที่ผมไปเช็คดูราคาก็มีพ่อแม่พันธุ์มาให้ทุกคนเห็นในช่วงที่เขาจะ ฤดูกาล การที่เราจะไปพบเจอพ่อแม่พันธุ์น่าจะต้นจะอยู่เกือบปลายกลางปีของทุกปีจะมีพ่อแม่พันธุ์เขาออกมาแต่ถ้าเป็นผสมจะก่อนตุลา หรือในช่วงเดือนตุลานี้นกแก้วริงเน็ตพวกนี้จะเริ่มผสมในส่วนของต้นปีนี้หรือมกรากุมภามีนาเมษานี้จะเริ่มมีลูกป้อนพวกนี้ออกมาตามที่ทุกคนเห็นนี้อย่างที่ผมเก็บไว้ก็จะเป็นสีเทาของริงเน็ต ในส่วนของราคาผมจะบอกราคาเปิดไปเลยจะเป็นสีเขียวจะอยู่ที่ 1,500 สีเหลือง 4,500 ถึง 5,000 สีนี้กับสีฟ้าจะอยู่ที่ 5,000 ถึง 7-8,000 ได้เลยนะครับสีม่วงสีที่สูงขึ้นไปหน่อยจะอยู่หลักหมื่นเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าใครไปเห็นนอกฤดูกาลเขาจะมีราคาแพงขึ้นเช่นสีเขียวจะอยู่ที่ 3,000 ถึง 3,500 บาทเลยสำหรับพวกนี้ พวกนี้สามารถดูเพศได้ด้วยตาเปล่าหรือในส่วนของการพร้อมผสมพันธุ์จะอยู่ตั้งแต่หลัก 2 ปีขึ้นไปเลยครับหลักปีตามที่เห็นเข้าคู่กันยังไม่ไข่ไม่มีเชื้อแต่ทั้งนี้สิ่งที่เป็นไปได้หรือไม่ได้ก็จะเกิดขึ้นอยู่แล้วบางตัวอาจจากการ เข้าคู่ตัวผู้หญิงพร้อมแล้วประมาณ 2-3 ปี <coughs> การจับคู่ตัวผู้อาจจะหลักปีเกือบ2 ปีก็สามารถผสมพันธุ์กันแล้วแต่ทางนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีเชื้อไหมดังนั้นก็ถ้าตัวไหนไม่มีเชื้อคู่ไหนไม่มีเชื้อตัวผมเองหาข้อมูลมา ก็จะอยู่ประมาณสัก2 ปีขึ้นไปมั้งแล้วก็ถ้าอยากแก้ปัญหาในส่วนของไข่ไม่มีเชื้อเลยลองปรับเปลี่ยนหรือในส่วนของแยกตัวผู้ตัวเมียออกแล้วจับใส่ใหม่นะครับแต่ทางนี้ตัวผมแนะนำได้เป็นประมาณนี้ โอเคเราพูดถึงในส่วนของที่มาของนกแก้วริงเน็ตแล้วเป็นนกแก้วนำเข้าจากอินเดียแล้วก็สามารถเพาะเลี้ยงที่ไทยแล้วก็สามารถเลี้ยงได้ที่ไทยเลยนะครับโดยที่ไม่ผิดกฎหมายนะสำหรับนกแก้วริงเน็ตก็ขนาดตัวของเขาด้วยความที่พวกนี้เขาก็ที่จริงขนาดตัวเขาไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายเพียงแต่เขามีขนที่ยาวนะครับยาวคือตั้งแต่หัวตั้งแต่จงอยปากหัวตลอดปลายหางเนี่ยตัวนี้คือยังไม่เต็มที่นะครับเขายังมีขนหลอดที่หางเขาจะอยู่ประมาณ 30-40 เซนติเมตรเลยนะครับสำหรับนกแก้วริงเน็ตนะตามที่ทุกคนเห็นนี้ยังตัวเล็กอยู่นะยังไม่ยาวก็ถ้าใครจะเลี้ยงพวกนี้ก็ต้องมีกรงที่สูงขึ้นไปหน่อยเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงกรงต่ำอะ หางเขาลากกับพื้นหางเขาจะแตกขนเขาจะไม่สวยทำให้นกเครียดได้นะครับแต่ทางนี้ทุกคนลองดูกันนะครับในส่วนของอุปนิสัยพวกนี้อย่างที่ผมบอกไป 50-50 ในการเลี้ยงบางตัวจะเชื่องกับตัวผู้เลี้ยงมากๆบางตัวจะไม่เชื่องเลยนะครับแต่ทางนี้นิสัยของนกขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงอยู่แล้วให้ทุกคนจอยๆในการเลี้ยงนกนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายยิ่งเราซีเรียสในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจะไม่ได้เลยให้นับ1 ถึง 10หันเข้าหานกและพูดคุยกับเขาไม่ใช่จะให้เขาทำอะไรเขาไม่ทำก็ไปด่าไปว่าเขาเห็นไหมทุกคนตัวผมเองไม่ได้บังคับเลยถ้าเขาจะยืนอยู่บนมือก็คือยืนถ้าเขาจะกระโดดขึ้นไหล่ก็ขึ้นไหล่แต่ทางนี้ที่เขาไม่ขึ้นก็เจอเจ้าแฮปปี้นะครับถ้าแฮปปี้อยู่เขาจะโดนกัดแต่ทั้งนี้ตัวผมเองจับให้ทุกคนดูก็ระมัดระวังอยู่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้อายุขัยของพวกนี้จะอยู่ที่ 15-30 ปีโดยปกติแล้วตามที่ทุกคนเห็นเลี้ยงกันน่ะ ถ้าเลี้ยงจากมนุษย์อายุมากสุดก็ที่ผมไปพบเจอก็อยู่ที่8 ปีเอง 8 ปีนี้ยังไม่เสียชีวิตนะแค่คนที่เลี้ยงอยู่ที่8 ปี ก็จะเป็นประมาณนี้แต่อายุเขา15 ปีถึง30 ปีได้ถ้าเลี้ยงดีนกสมบูรณ์ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่โดนหมาโดนแมวโดนหลุดไปหรือบินหายไปอ่ะเขาก็จะอยู่กับเรานานเพียงแต่เราก็ดูแลรักษาเขาดีๆนะครับหมั่นเช็คสุขภาพหรือในส่วนของที่เราเอามาเลี้ยงแล้วอ่ะ <coughs> เราต้องดูแลรักษาเขาถ้าไม่ดูแลรักษาเขาเขาก็จะอยู่กับเราได้ ไม่นาน ถามว่าพวกนี้ เรื่องนิสัยผมขอขยายความหน่อยนะครับที่บอกว่า 50-50 นกพวกนี้เขาค่อนข้างที่จะอินดี้มือใหม่ที่พบเจอจะเป็นในเรื่องของการป้อนอาหารซะส่วนใหญ่และในส่วนของการจิกกัดจิกกัดเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนดูนะเห็นไหม ลิงเน็ตเขาจะฉกถ้าเขาไม่อยากให้เราจับตัวเขาจะฉกจะเชื่องแค่ไหนถ้าไม่ให้จับก็คือกัด ถ้าให้จับเขาจะมาอ้อนเราถ้าเขาได้อ้อนเขาจะน่ารักมากๆโดยส่วนตัวแล้วผมก็ไปสิงอยู่ในกลุ่มนกแก้วลิงเน็ตไปดูคนที่ปล่อยบินก็ปล่อยบินได้เพียงแต่ถ้าใครอยู่แถวกรุงเทพหรือในส่วนของมีตึกสูงๆมีหมู่บ้านเยอะๆไม่แนะนำเพราะเขาบินข้ามหลังคาไปแล้วเขาจะกลับไม่ได้ไม่เห็นตัวเราเขาก็จะบินไปเรื่อยยิ่งโดนนกเจ้าถิ่นไล่ตีเขาจะหายเลยนะครับแต่ถ้าตัวผมเองอ่ะได้อยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านต่างจังหวัดเนี่ยผมก็จะเลี้ยงปล่อยได้เลยแต่ทางนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่านกของเราอ่ะ จะ call back ได้ไหมเรื่องของการ call back ก็มีปัญหาเช่นกันคือนกแก้วสายพันธุ์ลิงเน็ตนี้หรือนกแก้วลิงเน็ตนี้ อย่างที่ผมบอกไปเลยมีปัญหาค่อนข้างเยอะเรื่องของกินในเรื่องของการดูแลในเรื่องของกรงในเรื่องของความเป็นอยู่ของเขาและเรื่องของสิ่งที่มากที่สุดคือนิสัย ที่ผมบอกไปเขาอินดี้เขาจะจิกกัดทุกคนดูนะเขาจะไม่ให้จับเดี๋ยวขอทำให้เขาไม่ให้จับก่อนไหน เนี่ยเขาจะกัดเราเลยนะครับแต่นี้ยังไม่ทำให้เห็นนะครับเขาก็นิสัยของเขายังไม่ได้ออกอะไรมากมายแต่เราต้องสังเกตเขานะครับอันนี้ยังเป็นนกเด็กอยู่เลยก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของใครที่กลัวนกป่วยก็สามารถไปตรวจสุขภาพได้การหยอดยาฆ่าไรการถ่ายพยาธิในส่วนของการตรวจเลือดดูเพศเดี๋ยวผมขอขยายในส่วนของดูเพศก่อนผมยังไม่ได้พูดไป ดูเพศนกแก้วพวกนี้ดูได้แต่อายุต้องถึงเช่น2 ปี 3 ปีเขาก็จะมีวงแหวนบางตัวอาจจะปีนิดๆก็มีมาให้เห็นแล้วแต่บางตัวอาจจะไม่แสดงก็ต้องรอนะครับบางตัวเขาอาจจะใช้ระยะเวลานานในการดูเพศดังนั้นเราก็ต้อง ใครที่อยากรู้ไวก็ต้องไป ตรวจเลือดนะครับเข้าห้องแลบตรวจเลือดก็จะรู้เพศอย่างชัดเจนนะครับส่วนมากตัวผู้ของนกแก้วลิงเน็ตจะมีราคา <coughs> ดีกว่าตัวผู้หญิงนะครับเช่นตัวผู้ เขาจะมีวงแหวนตามชื่อเลย ริงเน็ต ก็จะเป็นนกแก้ววงแหวนที่คอ ก็คอเขาจะมีสีดำ สีชมพู สีเขียวจะเห็นได้ชัดหน่อย ไม่รู้ว่าสีดำเขาจะมีวงแหวนไหม ปกติแล้วสีดำก็มีนะครับ แต่ทางนี้ก็ต้องรอดูกันว่าเจ้านี่จะเป็นตัวผู้หรือตัวผู้หญิง ตัวผมเองก็จะไปตรวจเลือดเองดีกว่า ไม่รอหลักปีนะครับ ไปตรวจเลือดแล้วก็จะเป็นในการที่แบบเช็คเพศ ไม่ถึง 5-6 วันเราก็รู้เพศของเขาแล้ว สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูเป็นประมาณนี้ อยากจะบอกมือใหม่นะครับว่านกแก้วริงเน็ตเลี้ยงได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะพวกนี้เขาอาจจะคล้ายคลึงกับนกแก้วโม่งกับแขกเต้าหน่อย เพียงแต่แขกเต้าเขาจะมีสีเทาแล้วก็สีในส่วนของเหมือนสีม่วงชมพูจะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นพวกนกแก้วโม่งอ่ะ เขาจะมีจะงอยปากที่ใหญ่ แล้วก็ปีกที่เป็นสีแดงนะครับ ดังนั้นก็พิจารณาดูในการเลี้ยงดูของตัวเองด้วย อยากจะเลี้ยงสายพันธุ์อะไรก็ศึกษาให้มากๆ ตัวผมเองก็มาแนะนำให้ทุกคนดูเป็นประมาณนี้สำหรับนกแก้วริงเน็ตที่ผมทำคลิปนกแก้วริงเน็ตเพราะตัวเองก็ มีนกแก้วริงเน็ตให้ทุกคนได้ดูได้เห็นนะครับ ก็ทุกคนอาจจะได้เห็นภาพได้ชัดถ้าเขาเป็นสีเขียวแต่ทั้งนี้ก็ อย่างที่ผมบอกไปอาจจะไม่ใช่สีเขียวทุกคนน่าจะดูออกนะครับ เพียงแต่เราก็หัดสังเกตดูสายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่เขาก็ต้องการความรักความเอาใจใส่จากตัวผู้เลี้ยงอยู่แล้ว ดังนั้นก็ถ้าคิดจะเลี้ยงแล้วก็ต้องดูแลเขาให้ดีด้วยนะครับ ตัวนี้ก็น่ารักมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูเป็นประมาณนี้นะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่